สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอ็มจะมาบอกนะคะ วิธีการหาเงินในแอปง่ายๆเนาะว่ามีแอปฟรีอะไรมาให้หาเงินฟรีนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นแอปหาเงินนะคะ ก็คือเราสมัครครั้งแรกนะคะ เราจะได้เข้าไปเลย สี่สิบแปด บาทเนาะ ถอนขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปคลิปต่อๆไปเนาะนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกขั้นตอนแรกแล้วนะคะว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเข้ามาหน้าแรกนะคะ เราจะเจอการลงทะเบียนเนาะ จะเป็นลงทะเบียนนะคะ ให้ใส่ลงทะเบียนนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นกรุณากรอกชื่อผู้ใช้นะคะ แนะนำให้เป็นชื่อจริงของเราเนาะนะคะ แล้วเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ ส่วนอันที่สามนะคะ กรุณาใส่รหัสผ่านก็คือเป็นรหัสที่เราให้เราตั้งเองนะคะ แล้วแต่เราจะตั้งอะไรแต่แนะนำนะคะ ให้มีภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยเนาะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใส่รหัสผ่าน อันนี้รหัสแนะนำนะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปทุกคนก็จะขึ้นรหัสแนะนำของเอ็มเลยเนาะนะคะ ถ้าใครอยากใส่รหัสแนะนำของคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เพื่อความสะดวกนะคะ คลิกเข้ามาก็จะขึ้นรหัสแนะนำให้เลยนะคะ เพราะอันนี้นะคะจะเป็นรหัสแนะนำไม่ใส่ก็จะเข้าไม่ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะนี่นะคะ ถ้าใครแบบใส่แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ให้เราใส่รหัสของเราเนาะ แล้วก็ใส่เป็นเบอร์โทรนะคะ อันแรกก็ใส่เป็นเบอร์โทร อันนี้ก็ใส่เป็นรหัสที่เราตั้ง ที่เราตั้งขึ้นมาเองนะคะ พอเข้าสู่ระบบเลย ก็จะขึ้นมาหน้าประมาณนี้นะคะ ประกาศพิเศษนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ คำเตือนอะไรต่างๆ ก็ให้เราอ่านนะคะ อ่านนะคะ ถ้าไม่อ่านก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ก็เพื่อรายละเอียดนะคะ ให้อ่านนะคะ แล้วเราก็เข้ามาเลยเข้ามาครั้งแรกนะคะ เงินจะยังไม่เข้าเนาะ เงินจะยังไม่เข้านะคะ เราก็ต้องรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะ ถึงเงินถึงจะเข้าเป็น สี่สิบแปด บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะคะ ให้เราทำเนาะ ภารกิจให้ทำนะคะ เป็นคล้ายๆเป็นแอปสั่งซื้อของนะ แต่ไม่ใช่แอปสั่งซื้อของจริงๆเนาะ เป็นให้เราลงที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะประมาณนี้ ให้เราแบบก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้เรานะคะ แต่เราต้องไปสมัครก่อนเนาะ เราไปไปสมัครเป็น เป็นสมัครก็คือสมัครตั้งแต่เข้ามาที่บอกครั้งแรกค่ะ สมัครเข้าไปนะคะ แล้วเราเข้ามาที่ บัญชีของฉันนะคะตรงนี้ ก็จะมีเป็นแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้ว ข้อมูลส่วนบุคคลเนาะให้เราคลิกเข้าไปนะคะตรงนี้ นะคะ ก็จะให้เราลงเป็นนะคะ เป็นระบบบัญชีเนาะ ระบบบัญชี เราคลิกเข้าไป อันนี้นะคะ ก็ให้ใส่เป็นชื่อเราเนาะ ก็เป็นชื่อเราอยู่แล้ว แล้วก็ยืนยันเพื่อแก้ไข นะคะ การรับที่อยู่นะคะ รับที่อยู่นะคะ ก็คือให้เรากรอกที่อยู่นะคะ เพื่อที่จะไปทำภารกิจเนาะ นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อจริงก็ได้นะคะ ใส่หลอกๆก็ได้เนาะ นะคะ เพราะว่าของมันไม่ได้เป็นส่งจริงเนาะ แต่มันเป็นการทำภารกิจนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ตอนแรกเราก็จะใส่เป็นชื่อเนาะ ใส่เป็นชื่อ เอ็ม แล้วกัน เอ็ม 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 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรเนาะ เราใส่แบบหลอกๆก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องใส่มันเหมือนก็ได้ ภูมิภาคนะคะ เอ็มจะใส่เป็นประเทศไทยเนาะ ที่อยู่รายละเอียดไทยแล้วกัน นะคะ สถานที่สามารถติดต่อได้นะคะ ติดต่อ ตกลง ก็จะบันทึกสำเร็จนะคะ สำหรับการตั้ง หมายถึงเวลาเราจะส่งของ เขาจะส่งของมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการส่งของแบบหลอกๆนะคะ เราก็ตั้งค่าภาษาได้เนาะว่าใครอยู่ภาษาอะไรเงี้ย จะมีภาษาจีนนะคะ แล้วก็ มีภาษาไทยนะคะ อันนี้จะเป็นการจัดการรหัสผ่านเนาะ ก็คือให้เรามาตั้ง มาตั้งรหัสผ่านใหม่ของเรานะคะ กรุณาใส่รหัสผ่านใหม่ของคุณ การจัดการรหัสผ่านนะคะ ก็เป็นการยืนยันรหัสผ่านของเราที่เราเคยกรอกไปเลยค่ะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เนาะ เพื่อแบบเขาจะได้ยืนยันตัวตนของเรานะคะ อะไรเงี้ย รายละเอียดบัญชี อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดประวัตินะคะ การบันทึกการถอน บันทึกการเติมเงินนะคะ อันนี้ก็คือบันทึกการเติมเงินคือที่เราแบบเติมไอเติม วี ไอ พี นะคะ เติม วี ไอ พี ก็คือเป็น วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะขึ้นให้มาตรงนี้นะคะ ว่าบันทึกการเติมเงินเนาะ อันนี้ก็คือเราถอนเงินแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูการถอนเงินนะคะ ให้เราคลิกเข้าไป นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ให้เราใส่ชื่อจริงของเราเนาะนะคะ อันนี้ให้เราใส่เป็นเบอร์ติดต่อนะคะ อันนี้เป็นหมายเลขบัตรนะคะ ป้อนหมายเลขบัตรธนาคารนะคะ แล้วเราก็เลือกธนาคารเนาะตรงนี้ ก็จะมีกสิกรนะคะ กรุงเทพ กรุงไทย กรุงศรี ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ ทหารไทยเนาะ ไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์ก็มีนะคะ ยู โอ บี Land and House นะคะ ก็มีหลายธนาคารในเลือกเนาะ เขาเอ็มจะเลือกเป็นไทยพาณิชย์แล้วกัน เพราะเอ็มใช้ไทยพาณิชย์เนาะ ก็เป็นไทยพาณิชย์นะคะ ธนาคารเปิดไม่ได้ป้อนบัญชีธนาคารที่เปิดอยู่โปรดนะคะ ก็คือเราก็ใส่เป็นเลขนะคะ เป็นเลข เลขบัญชีละมั้งครับ เลขบัญชีเราเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะใส่เป็นสาขาของเราเนาะ สาขาว่าธนาคารเราอยู่สาขาอะไรอย่างเงี้ยคำเตือนนะคะ สวัสดีเพื่อเป็นการรับประกันสิทธิ์ของคุณโปรดผูกหมายเลขบัตรที่ถูกต้องและข้อมูลสาขาของธนาคารหลัก สี่แห่งนะคะ ธนาคารแห่งประเทศจีน การก่อสร้างอุตสาหกรรมและการและการพาณิชย์นะคะ ก็คือน่าจะบอกเกี่ยวกับเกี่ยวกับแบบธนาคารเราอะไรเงี้ย น่าจะไม่มีอะไรเนาะ อันนี้เอจะยังไม่ตั้งแล้วกันนะ เพราะว่าเอจะมาอธิบายทุกคนดูก่อนนะว่า แล้วเราค่อยเข้ามาจัดการเรื่องนี้เนาะนะคะ ออกไปที่ตรงนี้เลยค่ะนะคะ จะมามาหน้านี้เนาะชวนเพื่อนนะคะ เราสามารถชวนเพื่อนได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรหัสเชิญเอ็มเนาะ ทุกคนที่สมัครเข้ามาทุกคนจะมีรหัสเชิญเป็นของตัวเองนะนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปชวนเพื่อนได้นะคะ อันนี้จะเป็นการบริการลูกค้าเนาะว่าใครมีปัญหาอะไรก็ถามเขานะคะ หรือเงินยังไม่เข้านะคะ มีอะไรก็สอบถามฝ่ายบริการลูกค้าได้เนาะนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ สอบถามเขาได้นะคะ เราก็ต้องรอนะคะ รอให้เงินเข้าเนาะ รอให้เงินเข้า สี่สิบแปด บาทก่อนนะคะ เราค่อยมาทำภารกิจตรงนี้เนาะ อาจจะรอนะคะ ถ้ามันนางก็ทักไปหาฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ ทักไปหาเขาได้เนาะ นะคะ เพราะว่าคนเล่นเยอะนะคะ อาจจะแบบใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลการถอนอะไรนะคะ เอ็มจะมาลงคลิปต่อๆไปให้ดูนะว่า ถอนได้ไหมนะคะ ถอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถอนขั้นต่ำก็ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็ข้อมูลประมาณนี้นะคะ ข้อมูลคร่าวๆเนาะ ส่วนบันทึกการเติม อันนี้ก็น่าจะบอกไปแล้วนะคะ ข้อมูล ความใบบันทึกประกาศ รายงานทีม อันนี้ก็น่าจะบอกไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคำว่าเติมเงินนะคะ เติมสำหรับเราอยากแบบ เราอยากเพิ่มเป็น วี ไอ พี ใหม่นะคะ วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง อะไร เราก็คลิกเข้าไปที่คำว่าเติมเงินนะคะ เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะ กรุณาป้อน ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะมี หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท ห้าร้อย หนึ่งพัน นะคะ สามพัน ห้าพัน นะคะ จนถึงประมาณ ห้าหมื่น เนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็เราก็ต้องไปดู วี ไอ พี เราก่อนเนาะว่ามัน ไป วี ไอ พี หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยว่าปะ มันกี่บาทนะคะ เราค่อยมาใส่ตามจำนวนนี้เนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้เงินยังไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่า ลูกค้าเขาเยอะด้วยนะคะ เราก็ต้องรอไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะ ก็ต้องรอก่อนอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ มีข่าวสารอะไรดีๆจะมาแนะนำใหม่นะคะ ก็ ให้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันจนจบเนาะจนจบคลิปนะคะ ก็ถ้ามีแอปใหม่ๆเอ็มจะมาแนะนำให้ไวที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้ามันถอนได้จริงๆนะคะเอ็มจะมารีวิวใหม่เนาะว่ามันถอนยังไงอะไรเงี้ยใช้เวลากี่ ชั่วโมงหรือกี่วันอะไรนะคะเอ็มก็จะมาบอกอีกครั้งนะคะ ก่อนไปก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารแค่นี้เนาะมีอะไรดีๆก็จะมาบอกใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันเนาะ เอ็มก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็จะไปแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ บาย